มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ สำหรับในช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่มูโนะกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส ได้มีการร่วมบันทึกเทปรายการเคลียร์คัดชัดเจน เหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งได้ออกอากาศทางโทรทัศน์ช่อง NBT2 HD ค่ะ ซึ่งพลโท ศานติ ศกุนตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยนายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะ และพันตำรวจเอกดิเรก โฉมยงค์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส ก็มีการร่วมบันทึกเทปรายการเคลียร์คัดชัดเจน เหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งก็จะออกอากาศในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม 2566 นี้นะคะ เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ ทางโทรทัศน์ช่อง NBT2 HD นะคะ ท่านสามารถติดตามกันได้ค่ะ แต่วันนี้เราเอามาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อว่าท่านใดจะไปติดตามสดๆ กันในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมนี้ค่ะ พลโท ศานติ ศกุนตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 นะคะ ก็กล่าวว่าในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามอำนาจ ตามความมาตรา 11 วงเล็บ 3 และตามประกาศมาตรา 11 ของ พ.ร.ก. ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ลงวันที่ 20 กรกฎาคม 2548 ได้ออกคำสั่งกำหนดมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็คือมีนราธิวาส ปัตตานี และจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งในมาตรการดังกล่าวนั้นมีมาตรการการควบคุม การมีไว้ครอบครอง การขนย้าย และการจำหน่ายดอกไม้เพลิง ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมีเจ้าหน้าที่รัฐแต่ละส่วนมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปค่ะ สำหรับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ก็จะเกี่ยวข้องเฉพาะในเรื่องของการออกมาตรการควบคุมการขนย้าย แล้วก็เรื่องของการขนย้ายดังกล่าวเนี่ยจะต้องถูกต้องตามระเบียบหรือตามใบอนุญาตนะคะ โดยจะต้องทำการตรวจสอบใบสั่งซื้อของร้านค้าผู้ประกอบการกับยอดการสั่งซื้อว่าตรงกันหรือไม่ จะต้องมีการตรวจสอบใบอนุญาตของผู้ประกอบการว่ามีใบอนุญาตประกอบการหรือไม่นะคะ รวมทั้งมีการตรวจสอบความเชื่อมโยงของบริษัทว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่หรือเปล่านะคะ อีกทั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีมาตรการในการสกัดกั้นตามแนวชายแดนค่ะ โดยมีกองร้อยป้องกันชายแดน ก็จะได้มีการวางกำลังและเครื่องมือในการสกัดกั้นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลนะคะที่จะลักลอบนำสินค้าหนีภาษีสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่นะคะ ซึ่งในกรณีการลักลอบขนดอกไม้เพลิง หากได้รับการประสานจากนายทะเบียนท้องที่ เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการเข้าตรวจสอบโดยทันทีค่ะ ทั้งนี้นะคะในการขออนุญาตจากการตรวจสอบเอกสารล่าสุดพบว่าได้มีการขออนุญาตเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2565 และสิ้นสุดในวันที่ 31 มกราคม 2566 ค่ะ รวมระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้กำหนดห้วงเวลาในการอนุญาตไว้ 6 เดือนต่อครั้งนะคะ หลังจากนั้นจากการตรวจสอบพบว่ายังไม่มีการขออนุญาตในการขนย้ายเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะคะก็ได้ดำเนินการเชิงรุกตรวจสอบโกดังอื่นๆด้วยอย่างเข้มงวดนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุ ซ้ำรอยเช่นเดียวกับพื้นที่มูโนะค่ะ โดยจะบังคับใช้กฎหมายต่อผู้ที่ฝ่าฝืนอย่างเคร่งครัด ทั้งด้านการใช้แผนการป้องกันนะคะแล้วก็ได้มีการแจ้งไปยังกำลังพล และมีการปรับแผนในการดูแลพื้นที่ตามแนวชายแดน ทั้งอำเภอแว้ง อำเภอตากใบ และอำเภอสุไหงโกลกค่ะ ไม่ให้มีการลักลอบนำเข้ามานะคะ แล้วก็ประชาชนที่พบเห็นพฤติกรรมการลักลอบขนดอกไม้เพลิง หรือสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่เนี่ย รวมทั้งการลักลอบนำดอกไม้เพลิงเข้ามาจัดเก็บไว้ในพื้นที่นะคะ ท่านสามารถแจ้งเบาะแสผ่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหรือสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ที่หมายเลข 1341 ค่ะ ทางด้านของนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะ ท่านก็บอกว่าสำหรับการออกใบอนุญาตนะคะให้ผู้ประกอบการดำเนินการแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกสำหรับกรณีโกดังเก็บดอกไม้เพลิงที่ตำบลมูโนะพบว่าไม่ได้มีการขออนุญาตการครอบครองดอกไม้เพลิง ส่วนที่2นะคะก็คือการขออนุญาตนั้นต้องยื่นต่อนายทะเบียนท้องถิ่นหรือนายอำเภอค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พุทธศักราช 2490 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นายอำเภอก็จะลงมาตรวจสอบในพื้นที่เก็บรักษาว่าอยู่ในพื้นที่ย่านชุมชนหรือไม่ เพื่อให้นายอำเภอเนี่ยเห็นควรว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะคะ แล้วเสนอเรื่องผ่านจังหวัด จากนั้นจังหวัดก็จะต้องขออนุญาตจากกระทรวงมหาดไทย ซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นผู้อนุญาตตามพระราชบัญญัติดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้นะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ โกดังเก็บดอกไม้เพลิงในพื้นที่ตำบลมูโนะ พบเพียงเอกสารการขอใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร มีการดัดแปลงอาคารนะคะ หรือการรื้อถอนอาคารที่ระบุว่าใช้ประกอบกิจการ โดยใบอนุญาตดังกล่าวเนี่ยออกให้ ณ วันที่ 16 มีนาคม 2566 ถึง 15 มีนาคม 2567 ค่ะ โดยไม่ได้ดำเนินการขออนุญาตครอบครองดอกไม้เพลิงจากนายทะเบียนท้องที่แต่อย่างใดค่ะ แล้วก็ทางด้านของพันตำรวจเอกดิเรก โฉมยงค์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็กล่าวถึงความคืบหน้าของคดีนะคะว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ลงมากำกับคดีนี้โดยตลอดนะคะ และได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าตรวจสอบเชิงรุกอย่างเข้มงวดค่ะ เนื่องจากได้มีการนำเข้าดอกไม้เพลิงจากหลายพื้นที่นะคะ อีกทั้งมีการจัดเก็บทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดนราธิวาสด้วย ส่วนผู้ต้องหาในคดีนี้มี 3 รายด้วยกันค่ะ คือนายสมปอง ณ กุล นางสาวปิยนุช พึ่งวีรวัฒน์ เจ้าของโกดังเก็บดอกไม้เพลิง ที่ได้มีการนำตัวส่งเข้าเรือนจำ โดยมีการคัดค้านการประกันตัวนะคะ ส่วนผู้ต้องหาอีกรายคือนายประถมพร พรหมสกุล ผู้รับเหมาที่นำช่างเข้าไปต่อเติมในโกดังที่เกิดเหตุระเบิดนะคะ ได้ใช้หลักทรัพย์มูลค่า 500,000 บาทในการประกันตัวออกมาค่ะ โดยปัจจัยที่ทำให้มีการพิจารณาให้ประกันตัวก็คือ ผู้ต้องหารายดังกล่าวเนี่ยนำเงินเยียวยาไปมอบแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต อีกทั้งยังให้ความร่วมมือในการให้ปากคำเจ้าหน้าที่และไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีนะคะ ขณะที่กองพิสูจน์หลักฐานก็กำลังรวบรวมตรวจสอบหลักฐานด้านการเก็บวัตถุพยานนะคะ วัตถุหลักฐานก็ต้องมีการดำเนินการเพิ่มเติม เนื่องจากมีความเสียหายมาก ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยมีการสอบปากคำทั้งพยานและผู้เสียหายไปแล้ว ประมาณ 380 คนค่ะ และต้องตรวจสอบเพิ่มเติมในส่วนของทรัพย์สินและของแต่ละรายที่มีความเสียหายนะคะ พันตำรวจเอกดิเรก โฉมยงค์ ก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยค่ะว่า หากผู้ใดมีข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติม หรือทราบข้อมูลเรื่องการลักลอบกักเก็บพลุดอกไม้เพลิงในพื้นที่อื่นๆ นะคะ ก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ สภ.มูโนะได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมค่ะ ทีมงานช่างเทคนิคในวันนี้นะคะ คุณแหวกิบลีบากาค่ะ นำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี นายนิพัฒน์ เพชรละมุน ดิฉันจิทาพันธ์ สุวรรณกุล ลาทุกท่านไปก่อนค่ะ พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาเดิม 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกานะคะ ทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจ สวท.ปัตตานี FM 101 ค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปแล้ว มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ